กลับบ้านแต่วันค่ะเพื่อนๆ แดดรอตอนเย็นค่ะ
Isit nya säsongen av Grand Design Sverige och varför han kan vara en doktor Jekyll och mister Hyde.
ที่บ้าน ร้อยปีนะเพื่อนๆบ้าน
Den intervjun kan du strax lyssna på i appen Sveriges Radio Play om du söker på P fyra Extra gästen.
เก่าร้อยปี
Tekniker idag var Saga Rodrik, research Andrea Djurbrink och producent Danielsson.
หมู่บ้านมีถึงสิบหลัง หรือเปล่าก็ไม่รู้ตรงนี้นะ
Själv heter jag Svetlana Pastovic. Vad fint att du har lyssnat. P fyra Extra tillbaka imorgon igen, då med Titti Schultz som bland annat har sexologen Susanne Larsdotter som gäst.
คนน้อย ผู้คนน้อยคนสวีเดน จริงๆแล้วมีแต่พวกอพยพ มากมายค่ะ
Titti, hon drar igång.
เจอกวางกวางใหญ่ข้างทางค่ะ <laughs> น่ารัก โอ้ย อ้าวแล้วทำไมไม่ไปข้างทางล่ะ
Finns inget dummare djur än de här. Fy fan vad dumma de är.
อ๋อ อ๋อดมฮอแม่ไปแล้วค่ะ
Ryssland har kontrat med att istället för
เดี๋ยวนี้ คนไทยมาอยู่สวีเดนมีปัญหานะคะเพื่อนๆ
förhandlingar
ไอ้ถ้าผู้ชาย รับรองมา
Så inledde vapenvilan mellan Indien och Pakistan
ต้องเป็นครั้งที่สองนะที่เขา
varade bara några timmar
ไอ้ ไป ไอ้
innan länderna anklagade varandra
เซ็นสัญญาอีกทีค่อยเลิกกับเขานะ
för att ha
ถ้าเลิก ถ้าเลิกก่อนนะ
jämförelsevis lugn natt i det omstridda Kashmirområdet.
รัฐบาลส่งกลับทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ
I morse var ju länderna nära en fullskalig väpnad konflikt.
ต้องทนกับเขา ห้าปีน่ะ ถึงไม่ชอบผู้ชายก็ต้องทนอยู่กับเขา
Mer av villan regionen så har Ekot samlat röster om läget i Kashmir.
ก่อนได้ ไอ้ ได้เขาเขียนในไอ้ให้อยู่ได้อีกทีหนึ่ง ไม่งั้นเขาไล่กลับทันทีเลยค่ะ
Vid Kashmir är så trötta på våldet.
นี่มี คนที่
Vi
จะกลับสองแม่ลูก
två kärnvapenländer
ป้าก็บอกเขาอย่าเพิ่งหนีจากผู้ชาย
och riskerar att minska omfattningen av kärnvapenkrig,
ให้เขาเซ็นให้ก่อน เขาเซ็นวันนี้พรุ่งนี้หนีก็ได้ให้อดทนเอาเขาไม่ฟังน่ะ
säger journalisten Radios frilansmedarbetare
เขา รัฐบาลส่งกลับแล้วค่ะ โอ้ยเพื่อนๆพายุเข้าสวีเดนนะ หลายวันแล้ว ดูท้องฟ้าสิ โอ้ที่เมืองไทยเป็นไหมคะ ดู <laughs> ก็อยู่ทะเลที่พัทยาเลยค่ะ โอ้ย อากาศก็หนาว หนาวเย็นเลยเพื่อนๆ ดูเสียงลม ไม่น่าออกมาข้างนอกเลยนะ แต่ป้าเดินมาทำงาน เดินร้อยห้าสิบเก้า จากบ้านมาค่ะ จากคอนโดมานะ จากอพาร์ตเมนต์มา โอ้ นี่ร้านของป้าอยู่ตรงนี้นะ ร้านเสริมสวยอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี่ พามาดู คลื่นของทะเลสาบค่ะ แรงมาก ตอนนี้ห้าโมงครึ่งค่ะ แดดออกตอนเย็น โอ้ยเดี๋ยวจะไปกับลมแล้วเพื่อนๆ ต้อง ป้ามาเดินออกกำลังกาย มาถ่าย ทำ สร้างคอนเทนต์ด้วย ธงชาติ สวีเดน ฟินแลนด์ เดนมาร์ก นอร์เวย์ ธงชาติสวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก ฟินแลนด์เกาะเกี่ยวกัน อนุอนุรักษ์ กษัตริย์ไว้ด้วยค่ะ ไม่ทำลาย ไม่ฆ่า ไม่แกล้งเหมือนประเทศ รัสเซียโอ้ยน่าสงสาร นกนกนก เสียง เป็นป้าไปกับลมนะเพื่อนๆเมื่อก่อนนี้นะเขาเอาเรือมาจอด ไอ้ไว้ตรงนี้ค่ะ เขาจะข้ามฟากไปตรงโน้นไอ้มันไม่มีสะพาน เมื่อก่อนมันไม่มีสะพานแบบนี้ ข้ามเรือไปอีกฝั่ง หินมาจอด เหล็กเข้าไปข้างใน เป็นร้อยปีแล้วเพื่อนๆ เหล็กตัวนี้ยังอยู่นะร้อยปีแล้ว